Hi สวัสดีครับ ผม Stefano นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเบื้องหลังในการลงคลิป TikTok นะครับว่า ลงคลิป TikTok ผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเบื้องหลังเป็นยังไงก็ ติดตามได้เลย อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะต้องเปลี่ยนฉากข้างหลังให้เป็นฉากสีๆนะครับ เหมือนที่ผมได้ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราต้องทำยังไงครับ ไม่รู้ <laughs> อันดับแรกเราต้อง ให้ฉากข้างหลังเนี่ยเป็นสีแบบสองสีนะครับ เพื่อจะให้ดูแบบมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็หลักการที่สำคัญนะครับ ผมต้องขอตัวไปเซตผมก่อน เดี๋ยวผมมานะครับ ก็สำหรับการเซตผมนะครับ ผมจะใช้เป็นมูสแทนนะครับ ผมไม่ใช้เป็นพวกแว็กหรือว่าโปเมดนะครับ เพราะว่า ผมจะดูแข็งๆนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ <laughs> ได้คอนเทนต์อีกแล้วนะครับ ก็เป็นตัวมูสของ เราไม่บอกยี่ห้อ เดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์อีก เดี๋ยวรบกวนขอตัวไปเซ็ตผมก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอมูสแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะหวีต่อนะครับ เพื่อให้มันดูมี volume มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะครับ เราก็จะมาทำโซนอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอลงเป็นบล็อกสิวก่อน เพราะว่าช่วงนี้สิวขึ้นมากนะครับ ก็เลยต้องบล็อกเอาไว้ก่อน ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว จริงๆไม่ต้องนวดก็ได้นะครับ รอมันแห้ง แต่ว่าผมอยากให้มันกระจาย โอเค ประมาณนี้ หลังจากระหว่างที่เราจะรอผมแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามา เช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวไหน อย่างวันนี้ผมจะทำคลิปเสกไพ่ใช่ไหมครับ ผมก็เป็น ไพ่สำหรับ manipulation นะครับ เป็นไพ่สำหรับในการใช้บนเวทีนะครับ หรือว่าใช้ในการเสกนั่นเอง เหมือนในไลฟ์ช่วงก่อนนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ ผมจะใช้เป็นไพ่ตัวนี้ สำหรับใครอยากดูรีวิวไพ่นี้ที่เป็นซีรีส์แยกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอมีกระแสก่อนนะครับ ว่าถ้าอยากให้รีวิวเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวจะจัดคลิปรีวิวให้แบบจุใจเลยทีเดียว แต่วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวซ้อม รอผมแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อเดี๋ยวจะเตรียมตัวทำคลิปลง TikTok ด้วยนะครับ ติดตามกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับการที่เรา เคลียร์เรื่องการซ้อมนะครับการเรื่องผมก็เรื่องหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาเตรียม พวก prop อุปกรณ์ประกอบฉากนะครับอันดับแรกเลยผมจะใช้เป็นหมวก Top Hat นะครับเป็นหมวกสำหรับ นักมายากลนะครับนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของนักมายากล บางคนก็จะบอกว่าเมื่อเสกกระต่ายออกมาให้หน่อยหรือว่าเสกนกออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะใช้เป็นพวก ขาตั้งดีกว่านะครับ ก็จะได้ไม่ต้องถือนะครับนี่เป็นไม้เท้านะครับสำหรับการตั้งหมวกนะครับแล้วก็เอาหมวกตั้งไว้ แบบนี้เลยนะครับพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเคลียร์ตรงอุปกรณ์หลักของเราก็คือ ตัวไพ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการซ้อมอีกหนึ่งรอบนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าหรือว่าโอเคหรือเปล่ามุมองศาตรงไหนที่อ่อนก็ต้องซ้อมตรงนั้นนะครับ เจอกัน โอเคนะครับหลังจากที่ผมซ้อมไปสักพักแล้วนะครับ ก็พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา ชมนะครับในการ warm up นะครับหรือว่าการที่เราจะเริ่มคลิป ผมรู้สึกว่าผมจะถ่ายประมาณ take หรือ2 take ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับถ้า ไม่เกิดการผิดพลาดใดๆนะครับโอเค ฝากติดตามด้วยนะครับว่าผมจะซ้อมรอดหรือไม่รอดหรือว่าถ่ายรอดหรือไม่รอดติดตามกันนะครับ ก็สำหรับการทำคลิปนะครับวันนี้ก็จะเป็น หัวข้อของเรื่องการเสกไพ่นะครับเสกไพ่แบบทีละใบทีละใบแบบ unlimit เลยปกติเราจะทำ สูงสุดแค่ไม่กี่ใบเองนะครับประมาณ10ใบหรือว่า10กว่าใบเท่านั้นเองแต่ว่าวันนี้ผมก็จะทำให้มันทะลุ เขาเรียกว่า ความสามารถของตัวเองนะครับว่าผมเสกออกมาได้กี่ใบต้องติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอตัวซ้อมก่อน บ๊ายบาย หนึ่งรอบไม่สำเร็จนะครับ